สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปอัปเดตต้นไม้นะคะในเดือนตุลาคมนะคะซึ่งในทุกเดือนเราก็จะทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆชมกันนะคะเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่เราไม่ได้ซื้อพวกกุหลาบหินเลยนะคะแล้วก็ไม้ใบก็ไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่ากุหลาบหินเนี่ยช่วงนี้ฝนตกนะคะแล้วก็อากาศชื้นมากเราก็เลยคิดว่าซื้อมาแล้วเขาฟื้นตัวช้าอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเดือนที่ไม่ได้ซื้อกุหลาบหินเลยนะคะแม้แต่ต้นเดียวที่ซื้อมากที่สุดของเดือนนี้ก็คือ แคคตัสนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เพิ่งถึงล่าสุดเลยนะคะก็คือกล่องนี้เป็นแคคตัสนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นแรกก่อนนะคะจะมีคามิเน่นะคะอันนี้จะเป็นคามิเน่สีออกครีมครีมนะคะ ซึ่งจริงๆเรามีตัวคามิเน่แดงอยู่ที่ให้เพื่อนๆดูกันบ่อยๆเนี่ยก็เลยซื้อต้นที่มีฟอร์มเหมือนกันกับต้นสีแดงเลยแต่ว่าอันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปวางคู่กันกับตัวคามิเน่แดงนะคะที่มีอยู่แล้วเป็นฟอร์มกอนะคะอันนี้เดี๋ยว เอาไปลงกระถางนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ที่เพิ่งแกะเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือเอสโพทัวนะคะโหนี่จะใหญ่ใหญ่และหนักมากเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูใกล้ๆนะคะเขาก็จะมีขนปุกปุยอยู่ด้านบนแล้วก็รอบๆนะคะตัวเอสโพทัวถ้าเพื่อนๆได้ดูของคลิปก่อนหน้านี้จะมีตัวที่เป็น โอแมนนะคะโอแมนจะเหมือนกับเส้นผมนะคะจะเป็นเส้นๆเลย รอบนี้มีแคคตัสไซส์แบบยักษ์นะคะประมาณ 2-3 ต้นนะคะเดี๋ยวให้ดูกัน ก็เราก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงแคคตัสนะคะอย่างที่เพื่อนๆที่ติดตามอยู่จะทราบนะคะติดใจในความน่ารักของเขานะคะเขาจะมีความแบบปุกปุยนะคะเวลามองแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักดีก็เลยซื้อไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้ซื้อแคคตัสเยอะมากส่วนกุหลาบหินเนี่ยก็ปลูกเลี้ยงในโรงเรือนนะคะถ้าใครอยากชมกุหลาบหินเดี๋ยวจะพาชมโรงเรือนในคลิปช่วงหมดหน้าฝนนะคะ
Could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes to match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I know.
ต้นต่อมานะคะก็เป็นต้นที่ใหญ่ยักษ์มากนะคะอันนี้คือ mammillaria perbella นะคะสั่งมาเป็นแบบต้นใหญ่เลยแล้วก็กระถางเนี่ยก็เลยต้องซื้อเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะอันนี้กระถางมาจากจตุจักรมีนบุรีนะคะใบละประมาณ40 บาทนะคะเป็นกระถางแบบปากกว้างนะคะแล้วก็เราเอาแบบที่ไม่สูงมากเกินไปนะคะก็จะใส่มาเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ซื้อแคคตัสที่เป็นทั้งไซส์จิ๋วๆแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะไว้ตกแต่งมุมที่เราอาจจะทำในอนาคตนะคะเป็นมุมแคคตัสที่ใหญ่กว่าอันนี้หน่อยนะคะอาจจะเป็นมุมข้างบ้านนะคะก็เลย สั่งพวกไม้ไซส์ใหญ่ๆเอามาไว้นะคะเวลาไปจัดตกแต่งก็จะได้ดูแบบสวยงามนะคะมีสเกลใหญ่เล็กปนๆกันนะคะนี่ซื้อมาจากร้านของคุณดาวนะคะภาวิมลการนะคะเป็นร้านที่เราชอบซื้อกุหลาบหินนะคะก็เขามีแคคตัสขายด้วยนะคะอีกตัวที่เป็นไซส์ยักษ์เหมือนกันนะคะนี่คือเรนโบว์นะคะเรนโบว์แบบไซส์ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ก็ความสูงประมาณเกือบฟุตนะคะต้นนี้แล้วก็ ไซส์พอๆกับเอสโพทัวเมื่อกี้นะคะเราคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำเป็นโซนแคคตัสก็จะเอาไปไว้ใกล้ๆกันกับพวกที่เป็นต้นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะทดลองเลี้ยงหลายๆตัวนะคะเพราะตั้งแต่เข้ามาเลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเขาดูแลค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะคะถ้าเทียบกับกุหลาบหินเราก็พยายามทดลองเลี้ยงหลายๆแบบนะคะ ค่ะนอกจากแคคตัสไซส์ใหญ่ๆนะคะเราก็ยังมีจิ๋วๆแบบนี้นะคะอันนี้เราเมื่อวานไปเดินจตุจักรมีนบุรีมานะคะเป็นวันศุกร์เราก็จะชอบไปซื้อกระถางแล้วก็ซื้อพวกวัสดุปลูกพวกใบก้ามปูอะไรเงี้ยนะคะจะมีร้านประจำอยู่ที่นั่นนะคะไปก็จะไปเจอร้านที่เขามาจัดร้านเพื่อที่จะเตรียมเปิดวันเสาร์นะคะก็จะมีร้านแคคตัสเนี่ยค่ะเล็กๆจิ๋วๆแบบเนี้ย ก็ได้ฮามาโตะแคคตัสมานะคะต้นละ50 บาทนะคะ ต้นนี้ไม่เคยเลี้ยงนะคะแต่ว่าเคยเห็นดอกเขาในภาพนะคะว่าน่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ชอบก็คือช้างนะคะอันนี้ช้างต้นจิ๋ว อันนี้ก็50 บาทเหมือนกันนะคะสามารถไปซื้อได้นะคะในวันศุกร์เนี่ยเวลาเราไปก็จะเน้นไปซื้อกระถางกับวัสดุปลูกแล้วก็จะได้ต้นเล็กๆน้อยๆติดมือกลับมานะคะที่จตุจักรมีนบุรีนะคะนี่ก็เป็นต้นใหม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นยูโฟเบียนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้นำเข้าจากเกาหลีนะคะจริงๆต้นจะใหญ่กว่านี้นะคะอันนี้เรามีการแกะหน่อเขาออกไปเพื่อที่จะไปปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะ เป็นต้นที่อยากได้มาอยู่นานแล้วเพราะว่าชอบตัวหนามเขาที่เป็นแบบสีออกเหลือบๆสีทองแดงสีแดงนะคะเวลาโดนแสงเช้าๆเนี่ยสีจะออกไปทางสีแดงเลยนะคะต้นนี้หนามเขาจะเก๋ไก๋มากนะคะ ส่วนของเดือนนี้นะคะ ไม้ใบไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะคะ แม้แต่ต้นเดียวนะคะ ก็อันนี้จะเป็นต้นที่ปักชำมาจากต้นที่บ้านคุณแม่นะคะ จะมีเป็นต้นใหญ่มาก แล้วก็อันนี้คือตัดปักมานะคะ เพราะว่าเขาเลื้อยแล้วกำลังสวยนะคะ อันนี้เวลาเขายาวเนี่ยเราก็ตัดไปชำได้อีกนะคะ ส่วนมากช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับไม้ใบเราก็จะตัดชำเล่นนะคะ จะเอาของบ้านคุณแม่เนี่ยมาปักชำแล้วก็ของในสวนเราก็เอามาชำเล่นนะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ คือพลูอินโดนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราให้เพื่อนๆดูไปจะมีตัวพลูสนิมนะคะ อันนั้นก็เป็นฟิโล ตัวพลูสนิมเนี่ยก็จะเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ลักษณะฟอร์มเขาจะคล้ายๆต้นนี้เลย คือฟอร์มจะเลื้อย แล้วก็ใบจะแตกง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ชอบความชื้นนิดๆนะคะ แล้วก็ แสงรำไรช่วงเช้านะคะของเรา พลูอินโด พลูบราซิล พลูสนิมเนี่ยนะคะ ก็จะลักษณะฟอร์มจะคล้ายๆกันเวลาเลี้ยงจนเขาโตเนี่ยนะคะ ก็จะเลื้อยๆดูสบายตาแบบนี้นะคะ มีความเป็นธรรมชาติ มีฟอร์มเลื้อย แล้วทำให้มุมสวนของเราดูสวยขึ้นนะคะ เราก็จะมีพวกต้นประมาณอย่างเงี้ยเยอะนะคะ เวลาอันนี้ก็คือเป็นต้นที่ไม่ได้ซื้อแต่ว่าแบ่งมาจากต้นใหญ่ของที่บ้านคุณแม่นะคะ ก็เวลาเราไปเที่ยวบ้านคุณแม่นะคะ ก็คือจะเหมือนไปเดินร้านต้นไม้เลยค่ะ จะได้ต้นไม้มานะคะ ก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อ โพสามสีนะคะ โพทะเล ได้มาจากบ้านคุณแม่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้นี่ใบสวยมากนะคะ ใบเขาจะ เป็นฟอร์มเชฟแบบนี้เลย แล้วก็สวยตรงที่เขาด่างด้วยนะคะ ต้นนี้ปักมาตั้งแต่เขามีกิ่งเนี้ยแค่กิ่งเดียวนะคะ สั้นๆ แล้วนี่เขาก็งอกโตขึ้นมาเองใหม่นะคะ ก็สวยมากๆนะคะสำหรับต้นนี้โพสามสีนะคะ อันนี้ตอนแรกเขามีแค่กิ่งใหญ่ๆกิ่งเนี้ยค่ะ ปักไว้ ก็ตอนนี้เขาก็งอกแตกกิ่งก้านนะคะ แล้วก็แตกใบมาเยอะแยะเลยนะคะ ตอนแรกเขายังไม่มีใบใหญ่ๆพวกนี้เลยนะคะ ไปบ้านคุณแม่จะเหมือนไปเดินตลาดต้นไม้เลยค่ะ ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราได้จากจตุจักรมีนบุรีเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็คือต้นนี้ค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าดอกเขายังไม่ออกนะคะ แต่อันนี้คือพรมญี่ปุ่นตัวที่เราชอบซื้อมากๆเลยนะคะ ก็คือพรมญี่ปุ่นที่มีดอกสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใบเขาจะออกสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ออกดำๆเขียวเข้มนะคะ ตัวพรมญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกดอกง่ายนะคะ เลี้ยงแล้วแบบจะเห็นดอกเขาค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็เลยเป็นไม้ดอกที่นิยมเลี้ยงนะคะ แล้วเราก็ชอบเลี้ยงอยู่หลายต้นนะคะ เขาก็จะมีใบหลากหลายสีนะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ 50 บาท 60 บาทนะคะ นอกจากจะเป็นต้นที่แบบหายากหน่อย อันนั้นก็จะหลักหลายร้อยขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงฝนเป็นเสียง background นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่ฝนตกติดต่อกันแบบ 3-4 วันเลยนะคะ ต้นไม้ก็จะหวั่นๆเรื่องความชื้นนะคะ อย่างพวกกุหลาบหิน แต่ถ้าไม้ใบเนี่ยก็แตกใบกันแบบเยอะเลยนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างชื้นนะคะ ต้นที่ชอบความชื้นก็จะสวยงามนะคะ ในช่วงนี้ แต่พวกไม้อวบน้ำไม้ใบเนี่ยให้ระวังเรื่องการรดน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศชื้นมากนะคะ ถ้ารดไปเยอะๆเนี่ยอาจจะเน่าตายได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะ อันนี้เราก็เอามาแนะนำกันเล่นๆนะคะ เป็นต้นไม้ที่เราปักชำเล่นนะคะ เพราะก็เป็นพลูสนิมนะคะ ก็ตัดใต้ข้อนะคะ เนี่ยเราจะเห็นว่ามีข้อที่มีรากออกมาแบบนี้ก็ตัดเว้นลงมาทัก 1-2 เซนแล้วก็ปักชำลงไปในดินนะคะ ดินปลูกทำแบบง่ายๆนะคะ อันนี้เขาก็มีรากแล้ว เพราะว่าเขามีการเจริญเติบโตกันขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นต้นที่ชำง่ายมากนะคะ ส่วนหูเสือด่างก็เป็นอีกต้นที่แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าปักชำง่ายมากนะคะเนี่ยนี้แสงค่อนข้างน้อยนะคะ ต้นนี้ถ้าเกิดเลี้ยงแสงเยอะๆเนี่ยใบจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ช่วงนี้แสงน้อยนะคะ แต่ก็ชำง่ายมากนะคะ ถ้าใครเป็นมือใหม่อยากชำต้นไม้ให้ได้แบบง่ายๆ ก็แนะนำเป็นหูเสือด่าง แล้วก็พวกเนี้ยค่ะฟิโลอย่างพลูสนิมพลูอินโดพลูบราซิลอย่างนี้ก็ชำง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นชุด กระถางที่เราซื้อมาจากงานบ้านและสวนรอบที่แล้วนะคะ เขาจะเป็นถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระถางให้มาเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 12 ใบนะคะ เดี๋ยวคิดว่าถ้ารอบนี้ได้ไปเดินอีกแล้วเขามาขายก็จะซื้ออีกสักชุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไซส์กระถางเขาก็กำลังดีนะคะ กับที่เราชอบใช้นะคะ ก็คือต้นที่ชำมาจนเขาแตกใบใหม่ใบโตใบใหญ่ขึ้นก็ย้ายกระถางมาเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ปลูกมาจากพวกถาดเล็กๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ย้ายมาไว้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆปักชำเล่นจากต้นไม้ที่มีอยู่นะคะ ต้นไหนที่พอจะชำง่ายๆก็ลองทำดูนะคะ อย่างอันนี้ก็ชำได้นะคะชำง่ายตัวลิปสลิดนะคะ สายทับทิม แล้วก็ตัวสาระแหน่ประดับก็ชำได้นะคะ อันเป็นการเพิ่มจำนวนต้นไม้นะคะ ในสวนโดยที่เราไม่ต้องออกไปซื้อต้นไม้ข้างนอกนะคะ เดือนนี้เดี๋ยวรอหมดฝนนะคะ เราอาจจะมีการซื้อต้นไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปนะคะ ใครอยากชมคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีต้นที่เพื่อนๆสนใจอยู่ก็จะเอามาทำคลิปให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย